ชอวอบ่อยขนาดไหนที่จะต้องไปพบหมอ จริง ๆ การชอวอเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับ ก็คือทำได้โดยธรรมชาติเลยเนาะเรามีอารมณ์ตอนไหนเราก็ไปทำตอนนั้นแหละครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะต้องทำบ่อยขนาดไหนถึงจะเรียกว่าโอ๊ยติดเซ็กติดมือต่างๆ อันที่หนึ่งทำบ่อยมากจนกระทั่งมีการแผลถลอกมีการฉีกขาดอาจจะต้องไปหาหมอได้นะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่ามันอาจจะเกิดการเขาเรียกว่ามีการแผลถลอกแบบเรื้อรังได้ แล้วก็หายได้ช้าได้ อันที่สองกระทบต่อจิตใจเรา หมายถึงวันๆเนี่ยทำการทำงานอย่างอื่นไม่ได้เลยโหคิดจะต้องชอวออย่างเดียว จะทำงานก็ทำไม่ได้ จะเล่นเกมก็เล่นไม่ได้ จะไปหาแฟนก็ไปหาไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าเอ้ยเราติดแต่กับเรื่องนี้ตลอดเวลา อันสุดท้ายนะครับก็คือการที่เราทำบ่อยๆ จนเราไม่แข็งครับ บางคนติดมือนะ บางคนติดหมอนนะ บางคนน่ะติดหนัง ทำไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถที่จะแข็งได้ตามปกติ เหตุผลเพราะว่าเนื่องจากว่าร่างกายของเราอ่ะมันต้องการที่จะหลั่งเอนโดรฟินบ่อยๆบ่อยๆ เข้าไป จนทำให้มันดื้อเอนโดรฟินได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการพวกนี้แหละครับหนึ่งคือทำแล้วเกิดบาดแผล สอง คือทำแล้วรบกวนชีวิตจิตใจ ใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้เลย และสามคือทำให้เซ็กเราเสื่อมลง ภาวะพวกนี้แหละจะต้องมาหาหมอแล้วนะครับ